มาทำนมถั่วโฮมเมดกันค่ะ สูตรนี้ creamy เนียนนุ่มแล้วก็หอมมากๆ เริ่มจากนำถั่วไปแช่น้ำค้างคืน ตื่นเช้ามาก็นำไปล้างได้เลย ตัวถั่วเนี่ยมีสารเคลือบเมล็ดอยู่ การที่เราแช่น้ำค้างคืนจะทำให้เราย่อยง่ายขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปใส่เครื่องปั่น วันนี้เราทำรสวานิลา ใส่อินทผลัม สาม เม็ด กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชา แล้วก็เกลือเล็กน้อย อัตราส่วนน้ำนะคะ ก็คือถั่ว หนึ่ง ถ้วยต่อน้ำ สี่ ถ้วย เสร็จแล้วนะคะ ก็ปั่นได้เลย เครื่องปั่นอะไรก็ได้นะคะ แต่เมย์แค่ชอบเครื่องนี้เพราะว่าทำเสร็จเนี่ยเขาล้างตัวเองเลย สะดวกมากๆ นี่ปั่นเสร็จแล้วเราก็จะได้นมถั่วหอมมากๆ ให้เรานำไปกรองที่ผ้าขาวบางนะคะ สูตรนี้เนี่ยเมย์ใช้อัลมอนด์ผสมเม็ดมะม่วงหิมพานต์เพิ่มความ creamy ค่ะ เวลาเราบีบคั้นเนี่ยเอาน้ำออกมาให้เยอะที่สุดเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยตัวกากเขาอ่ะอย่านำไปทิ้งนะคะทุกคน เดี๋ยวเมย์จะเอาสูตรขนมมาฝากค่ะ นี่เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้นมถั่วโฮมเมดแล้ว ทำสดๆหอมอร่อยมากๆ ลองดูนะคะ